เดี๋ยวพักโหมดสะสมการ์ดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีอีเวนต์พิเศษเหลืออีกแค่ สอง วันกับอีก เก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เป็น Explode O Vine อ่านถูกปะเนี่ย มีแค่ ห้า ด่านเอง ดังนั้นถ้าให้จบในวันนี้เลย น่าจะได้หรือเปล่า ด่านละ ยี่สิบ เลยเหรอ เฮ้ย ให้มาแค่ สี่สิบ อ่ะลองดูนะคะ Explode O Vine วิมีไก่ด้วยอะทุกคน มันมีไก่ ตายแล้ว เออ เดี๋ยว เล็งได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้คืออะไรฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย อุ๊ยวางผิดหรือเปล่า เดี๋ยวฉันต้องเอาวางไว้ตรงนี้ วาง วางตรงนี้ได้ปะฮึบ ฮึบ โอ้ เละเทะเลย เฮ้ย วางไว้ข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่นี่ไม่ค่อยไม่น่าไว้ใจ ไก่ฉันไม่ไว้ใจไก่มากเลย โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ตุ้ม อ่า ก็คือถ้าวางปุ๊บมันก็จะระเบิดเลย ฮึบ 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 ชกไก่ ยังไม่ได้จัดการตัวข้างบนเลย เดี๋ยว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 ใกล้เกินไปแล้ว เดี๋ยว ตูม โอเค โอเค ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ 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 ความจริงรู้สึกกลัวๆนะเนี่ย ไม่รู้กลัวอะไร ตูม โอเค เออ ไม่กลัวแล้ว สบายใจ เรียบร้อย เพราะว่าไม่รู้ไง ไม่รู้ skill ของไอ้ตัวนี้ไง ก็คือตอนนี้รู้แล้วก็คือ โอเค มันสามารถระเบิดได้แล้วก็วางซ้อนได้ด้วย อ่ะ ด่านต่อไป ด่านละยี่สิบเลยอะ แล้ววันนี้จะครบห้าด่านแล้วเนี่ย ปกป้องนะคะ ปกป้องแพนสองตัวนี้นะคะ โอ้โห อ่ะ ต้องวางไว้นี่เลย แถวนี้ก่อนเลย เพราะเราต้องปกป้องไง มีไก่ปะ เมื่อกี้ไม่ทันดู โอ้โห อันนี้ก่อนเลย เฮ้ย มาถึงก็อันนี้เลยเหรอ ตูม ตายแล้ว นี่เลยงับเลย งับงับ อ๋อ โอเค จริงฉันต้องวางไว้ตรงนี้ เออ ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ลองดู ลองดู ดักหน้า ฉันชอบ chopper ทุกคน ฉันชอบ chopper เงียบ เงียบ ใส่พลังข้าวโพด งับ เอ้ย เอ้ย ใส่พลังข้าวโพดอีกรอบหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง หลังๆไม่ชอบไอ้ตัวเนี้ย ไม่ชอบไอ้ตัวตั้งแคมป์เนี่ย มันจะส่งซอมบี้ออกมาเรื่อยๆอ่ะ ไม่ดีเลย วางตรงนี้ดีกว่า โอเค โอเค ฮึบ ระเบิดตูม ระเบิดตูม เรียบร้อย งามค่ะ งาม ดี ต่อไปด่านสาม หมดแล้วอะ เติมเท่าไหร่ดีเนี่ย เติมไป สี่พันห้าร้อย เติมไปเลยก็ได้อะ จะได้จบในคลิปเดียว ด่านสามนะคะ หวังว่า หวังว่าเราจะ จะไม่ตายสักด่านเลย เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ รอบนี้นะคะ ตัวที่น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นตัวหนังสือพิมพ์เนี่ยแหละ น่ากลัวที่สุดนะคะ รอบนี้เขาให้เลือกแผนไปด้วย อ้าว อย่างนี้ก็เสร็จสิ เพราะว่าเรามีแผนดีๆเยอะไงทุกคน เอ่อ นี่เลย Heat Seeker เลย เอาตัว Levitator ไปด้วยนะคะ มีแต่ตัวดันทั้งนั้นเลย อีกตัวหนึ่งนะคะ Primal Pea Shooter ฮะ ทีนี้เสร็จเรา เสร็จเรา เพราะว่ามีแต่ต้นไม้ที่เราเลือก อันนี้ไว้ข้างหน้า ดักเราไว้ ช่วงฟาร์มค่ะ ช่วงฟาร์ม
The zombies
มาแถวไหน
are coming.
โอ้โห แล้วตัว ตัว ตัวนี้นะ เราได้นี่ด้วยนะ ฮึบ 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 ไม่ต้องรีบ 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 ใส่เข้าไปเลย Heat Seeker ปึ๊บ ตาย ตายเกลี้ยง เดี๋ยว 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 Heat Seeker ยังมาไม่ทัน เดี๋ยวสิ อ่า มาอีกรอบหนึ่งอะ โอเค ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยทุกคน ใจเย็นๆก่อนพี่น้อง โอเค อ่ะ Heat Seeker มาค่ะ สุดยอดไหม ทุกคนว่ามันสุดยอดไหม ยังไม่ได้ใส่ตัวดันตัวผลักเลย ระเบิด โอเค ฮึบ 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 อ่ะเอามาพอดีเลยมาพอดีเลย อ่ะรอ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 ฟืบ โอเค กากระทั่วมาสองตัวเลยเหรอ ใจเย็นๆพี่น้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆระเบิดเข้าไปก่อน ตูม โอเค สบายใจเดี๋ยวใส่ฮิซิเกอร์อีกทีเดียวก็ตายตายหมดนะคะนี่เราไม่ได้ใช้ไอไอ Explode O Y เลยนะ เออไอตัวที่เขาให้มาเนี่ยนะใช้ซะหน่อยป้าม <laughs> ด่านสามผ่านไปอย่างด้วยดี ต่อไปด่านสี่นะจ๊ะน้องจ๋าใกล้จะจบแล้วจ้ะ Defeat Zombie อีกรอบหนึ่งในด่านที่สี่ โอ้โหซอมบี้นี่โคตรคละเลยอะ ไม่ชอบเลยสายพานแบบนี้อะ มันเลือกไม่ได้ไง
The zombies are coming.
เอามาเยอะๆทีเดียวก่อนก็ได้ วางไว้ตรงนี้ใช่ไหม มันได้สามแถวใช่ไหม นี่มันจะถึงปะวะ ปึ๊บ ใจเย็นนะพี่น้องนะ อันไหนดีวะ ฮึบโอเค หูนกนก นก นกนกนกมา เอ้ยเดี๋ยว ตายละตายละ ฉันดักไว้ตรงนี้ดีไหม ดักนี่เหมือนเป็นการดึงซอมบี้มาด้วยนะอย่าพึ่ง ตูม ใจเย็นๆพี่น้องตูม ตูม โอเคส่งมาอย่างนี้เหรอ ส่งมาอย่างนี้เหรอ ขอระเบิดหน่อยได้ไหม ตูม ยังไงก็ต้องดักไอตัวนี้ไว้ก่อนนะคะกระรอกเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ แบบหนึ่ง แบบหนึ่งปึ๊บ เหมือนไปดึงซอมบี้มาไงก็ไม่รู้ นี่ไงดึงมาแล้วก็วางระเบิดเนี่ย แบบหนึ่งแบบหนึ่งดึงกลับได้ไหม เอาอันไหนดีแถวนี้กัน โอเคโอเคโอเค ใส่แผ่นฟูดเข้าไปไม่ได้เล่นนานลืมชื่อหมดเลยนะเอาวางระเบิดตรงนี้เอา โอเคสวยงาม ชัยชนะอยู่ใกล้มือเรา ระเบิดตุ้มเรียบร้อยค่ะ อ่า ต่อไป ด่านต่อไปตังค์หมดแล้ว ซื้ออีกยี่สิบนะ ด่านต่อไปด่านที่ห้าค่ะ ด่านสุดท้ายแล้ว เราจะไม่ยอมเสียตังค์ซื้อแล้ว เพราะเราจะใช้มันสมองของเราที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ <laughs> ในการเล่นนะ แต่สุดใหญ่แล้วว่าด่านสุดท้ายมันจะยากไม่ใช่หรอ โอ้โห มีกระทิงด้วย โอ้ my god ใส่พานด้วย ฉันเกลียดจัง เดี๋ยว
The zombies are coming.
ตอนนี้ ฮึบ ฮึบ คือมัน มันมั่วมากเลยนะ พืชอะ โอเค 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 เฮ้ย โอเค โอเค อย่า โอ้ย ลืมข้างล่างเลย ตูม โอเค โอเค แหม อย่ามาหือมาอือ เฮ้ย อันนี้น่าจะดี ตูม เอาตัววิ่งก่อนทุกคน เอาตัววิ่งก่อน ข้างบน ตายละ เอาไงดี ข้างบน เอายังไงดีทุกคน โอ้โห ข้างล่างด้วย อย่า หงิด หงุดหงิด โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้มันด่านอะไรทุกคน <laughs> ทำไมด่านมันเป็นอย่างนี้ ตูม โอ้ยโอ้ยวางไม่ได้ วางไม่ได้ ตูม ตูม ระเบิด ระเบิด โอ้ยทุกคน แพนฟูด แพนฟูด โอเค ข้างล่าง ข้างล่าง ตูม ดูดิ ยังโชคดีนะ ยังมีไอ้นี่อยู่ ยังมีรถเข็นอยู่ ระเบิดตรงไหนดี ระเบิดตรงนี้นะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย สบายใจละ สบายใจละ เรียบร้อย <sighs> เย้ ชนะแล้วนะ ชนะแบบงงๆนะ พืชอะไรก็แบบว่ารู้จักน้อยมาก ทั้งๆที่เล่นมาตั้งนานแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ สำหรับ Event Explode O Vine นะคะ ในที่สุดเราก็ชนะมาได้ โดยที่ยังไม่แพ้เลยสักครั้งนะ แต่ว่าเราไม่ได้รอนะคะ ใช้เงินซื้อพลังพิเศษนะคะ Small Energy โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่พัดหน้าค่ะ บ๊ายบาย